หยวนอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ย ฟังคลิปนี้จนจบเลยครับเพราะว่าคลิปนี้ จะเป็นคลิป สั่งเสียนะครับ หยวนอยากจะทำอะไร ที่ ใจ กำลังคิดอยู่ให้สำเร็จนะครับ ถ้าหยวนเนี่ยทำกาละไป ไม่วันนี้หรือพรุ่งนี้หรืออีก30 ปี นะครับ สิ่งที่ หยวนไม่เอาคือ1นะ ถ้าหยวนทำกาละไปแล้วเนี่ย ไอชามข้าวเนี่ยที่วางไว้น่ะแล้วก็ธูปอ่ะแล้วก็ตะเกียงเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรให้กินครับ หยวนมีอาหารของหยวนนะคืออาหารเป็นทิพย์ นะ หยวนรู้คติของหยวนเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย หยวนจะทำตามแบบพระศาสดาทุกอย่างคือเอาศพเนี่ย แล้วแต่นะว่าจะ3 วัน 7 วันตามเหตุปัจจัยตามกำลังของเรา อ่ะแล้วก็ให้เพื่อนๆมาดูเนี่ยว่าเนี่ย เราเนี่ยได้ทำกาละไปแล้วนะ ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะเราเนี่ยทำกาละไปแล้วเนี่ยเรามีอาหารของเราให้ห่วงแต่ตัวเอง อย่าทำตัวประมาท นะ อย่าไปเพลิดเพลินกับรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ อย่าไปเพลิดเพลินกับกามคุณในโลกนี้ เพราะนั่นที่คือ ที่มาแห่งความประมาท เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ทุกคนเนี่ยเกิดมาเพื่อจากกันไม่ได้เกิดมาเพื่ออยู่ใช่ ปัจจุบันนี้เราอาจจะเกิดมาแล้วเพื่ออยู่ใช้กินผัวเมียเพื่อนฝูงญาติพี่น้องกัน แต่ผลสุดท้ายทุกคน ก็ต้องจากกันไม่จากเป็นก็จากตายสองอย่าง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อันนี้คือ คลิปสั่งเสียให้ ญาติพี่น้องได้รับรู้ไว้ ว่าถ้าหยวนทำกาละไปแล้วไม่ต้องเป็นห่วงห่วงแต่ตัวเองนี่แหละเอาตัวเองให้รอดแล้วกันหยวนเอาตัวเองรอดแล้ว นะคลิปนี้จะเป็นคลิปเตือนใจทุกคนว่าเราทุกคนเกิดมาเพื่อตาย และระหว่างที่เราอยู่เนี่ย เรากระทำอะไรอยู่เราได้ฟังธรรมเนืองๆไหม ใช่ไหมได้เจริญอานาปานสติไหมการเจริญอานาปานสติคือกรรมไม่ดำไม่ขาว เป็นหนทางสิ้นกรรมดับกรรมที่แท้จริง นะ หยวนเนี่ย ถ้าได้จากโลกนี้ไปแล้วเนี่ยนะอาหารของหยวนเนี่ยจะเป็นทิพย์ ไม่เป็นทิพย์ก็ปิติสองอย่าง เป็นทิพย์คือสวรรค์ชั้นกามภพปิติคือสวรรค์ชั้นพรหมนะสองอย่างสองคติหยวนสามารถเลือกได้แล้ว ไม่ต้องกลัวแต่หยวนจะเลือกคือ ไม่กลับมาเกิดอีกต่อไปหยวนจะใช้ความเพียร ในเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยจะใช้ความเพียรให้สูงสุดให้มากที่สุด หยวนเชื่อพระพุทธเจ้า ถ้าเราเชื่อพระพุทธเจ้า เก้าชั่วโคตรก็จะถูกต้องตามมา แต่ถ้าเกิดเราไปเชื่อสมณพราหมณ์หรือคนที่ ต่ำกว่าพระพุทธเจ้า มันก็จะผิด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 ไปผิดไปตลอดเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มาเชื่อพระพุทธเจ้า แล้วมันจะถูกไปเลย10ชั่วโคตร9ชั่วโคตรทำตามคำสอนเชื่อฟังพระพุทธเจ้า แล้วเราจะได้สุคติโลกสวรรค์หรือไม่ก็นิพพาน ครับผม